คนละภาษาแล้วครับ เพราะมันคนละสถานการณ์แล้วครับ และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย และประเทศอื่นๆทั่วโลกในการเปลี่ยนแปลง งั้นถ้าเราไม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ปุ๊บเราจะมองทุกอย่างมันง่ายๆไม่มีอะไรแต่จริงๆมันยากครับ และมันมีอะไรที่ให้ต้องเราคิดเยอะงั้นไอ้4 generation นี้มันกำลังเกิด gap ช่องว่างอยู่ เขาเรียกช่องว่างระหว่างวัย คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง ที่สำคัญมากกว่านั้นคือ เด็กพันธุ์ใหม่ปัจจุบันชัดเจนแล้วว่าต่างจากพันธุ์เดิมโดยสิ้นเชิง สองอย่าง เด็กพันธุ์ใหม่ที่เข้ามาในองค์กรเป็นเด็กที่ multi skill หมายความว่าไงฮะมันเก่งเยอะ มันทำอะไรได้เยอะ มันมีความสามารถหลากหลายจริงไหมฮะ แล้วชีวิตมันต้อง happiness ครับ ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขครับถามย้อนกลับไอ้สองอย่างนี้ใครสร้างมันครับ พ่อแม่มันครับ พ่อแม่มันคือใครครับก็คนรุ่นนี้ครับรุ่นก่อนหน้ามันครับ แล้ววันนี้คือผลผลิตของการสร้างใช่ไหม นั้นอย่าไปแปลกใจนะครับที่เด็กมาทำงานใหม่ๆกับเราแล้วเราบอกทำไมเด็กไม่ค่อยอดทน เด็กไม่ค่อยเอาเรื่องเอาราวเลยเด็กไม่ขยันเลยแต่ทำไมมันทำงานเสร็จวะ ในขณะที่ไอ้คนที่บอกว่าอดทนขยันเอาเรื่องเอาราว4 ทุ่มแล้วยังกลับบ้านไม่ได้เลยเพราะงานยังไม่เสร็จ เพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันมี management มาด้วยการจัดการ แต่คนรุ่นแรกเนี่ยมันมีแต่เอาแรงเข้าสู้ไง เด็กรุ่นใหม่มันเอาหัวเข้าสู้ด้วยไงมันทำไม่ได้มันโทรหาใครฮะมันก็ social network ไปหาเพื่อนไงเฮ้ยเรื่องนี้ทำไงวะ เฮ้ยเรื่องนี้ใครทำได้บ้างไหมในกลุ่มมีคนอยู่500คนเฮ้ยเรื่องนี้ใครทำรู้เรื่องช่วยหน่อยดิ มันก็มากัน300คนมันทำเสร็จแล้วอะ ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะผมไปหน้างานพี่คนนึงเป็นเจ้าของอู่แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผมรู้แล้ว generation มันต่างกันยังไงในการจัดการ พ่อในเจ้าของอู่นะอะไรชิ้นหนึ่งหาไม่ได้โทรหาเลยเปิดสมุดเลย ร้านอยู่ที่ไหนในประเทศไทยโทรหาหมดเลย2 วันยังหาไม่ได้เลยลูกทำไงรู้ป่ะเข้า Google เอาชื่ออะไรแปะ3 นาทีโทรหาได้ของพรุ่งนี้มาส่งพ่อทำนี้มากี่วันแล้วครับ2 วันแล้วยังไม่รู้เลยจะเอาไงต่อยังไม่จบไงแต่ลูกใช้เวลาแค่กี่นาที3 นาทีได้คำตอบ การจัดการนะครับ การจัดการต่างกันไหม นี่คือเรื่องการจัดการเลยนะ คน2 generation เนี่ยคนหนึ่งยังใช้เทคโนโลยีเดิมๆคืออะไรโทรหาเพื่อนโทรหาคนรู้จักโทรหาเชียงกงเพื่อจะหาอะไรฮะ อะไรที่ตัวเองต้องการแต่คนนึงบอกว่าไม่ต้องไปโทรหาหมดเลยเข้าไปใน Google search ไปเลยเดี๋ยวมันจะมีชื่อร้านอะไรเชียงกงมาก็โทรไปถาม ไม่เกิน 3-4 ที่หรอกได้แน่นอนแล้วก็ได้จริงๆด้วยตั้งแต่ที่แรก เห็นภาพชัดขึ้นไหม รู้ยังฮะว่าทำไมเด็ก generation ใหม่ๆเนี่ยมันมีความสามารถในการจัดการดีขึ้นเพราะมันไม่ได้จัดการแค่คนเดียวไง มันมี Google มาช่วยจัดการ มันมี social network มาช่วยจัดการมันมีเพื่อนที่มาช่วยจัดการแต่คนรุ่นหนึ่งคือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง หาเองรู้เองทำเองทำเองทำเองฉะนั้นเวลาในการทำงานเขาเยอะไหม เยอะฮะ นั้นวิธีการเรียนรู้หรือการทำงานมันต่างกันแบบนี้แหละ แล้วเรื่องความสุขอ่ะคนรุ่นที่แล้วบอกความสุข ไว้ที่หลังขอให้เราอยู่รอดก่อนจริงไหม หาที่ทำงานให้ได้ทำงานให้ได้จัดการตัวเองให้ได้เดี๋ยวความก้าวหน้าจะมาตามแต่เด็กรุ่นใหม่บอกว่าแล้วความก้าวหน้าที่จะมาเนี่ยเมื่อไหร่อ่ะ บริษัทใหญ่ๆโดนถูกถามหมดเลยว่าถ้าผมมาทำงานบริษัทนี้เนี่ยอีกกี่ปีผมจะเป็นผู้จัดการใหญ่20 ปีครับ30 ปีครับมันบอกว่าอะไรครับนานเกินไป มันอยากเป็นเมื่อไหร่5 ปีก็เยอะแล้ว แต่ความจริงมันใช่ไหมไม่ใช่ครับก็เลยจะมีเด็กรุ่นหนึ่งที่เป็นเด็กเก่งเนี่ยหนีไปตั้งบริษัทเองไง หนีไปอยู่ในโลกเองกลายเป็นฟรีแลนซ์เด็กปัจจุบันหลายๆคนเนี่ยหนีไปเป็นฟรีแลนซ์นะ เพราะอะไรฮะเพราะเขาคิดว่าเขาควรจะเป็นผู้บริหารในเวลาอันสั้นไง ซึ่งจริงๆคือฝืนโลกไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเก่งยังไงก็แล้วก็ต้องมีอะไรฮะ เวลาที่หล่อหลอมประสบการณ์ เพราะการเป็นหัวหน้าคนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ตำแหน่งนะครับมันมีความรับผิดชอบมาด้วยถ้ารับผิดชอบไม่ได้นะต่อให้คุณเป็นตำแหน่งประธานาธิบดีอเมริกันก็พาประเทศเจ๊งได้จริงไหมครับ งั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยกำลังถูกท้าทายในโลกที่คนรุ่นต่อไปเนี่ยมองด้านหนึ่งก็เป็นคนที่เก่งมองอีกด้านหนึ่งเป็นคนที่ไม่เก่ง มองอีกด้านหนึ่งเป็นคนที่หาความสุขมองอีกด้านหนึ่งเป็นคนที่น่าสงสารที่วันๆมุ่งแต่จะหาความสุข งั้นไอ้นี่แหละคือโจทย์ใหญ่ที่เราจะมาใช้ว่าแล้วเราจัดการคนในองค์กรยังไงต่อจัดการยังไงบ้างครับ เด็กเขาบอกว่าเขามาทำงานที่ไหนก็แล้วแต่นะขอสองคำครับ fun and play ครับสนุกสนาน ฉะนั้นเราจะไม่เคยเจอบอกว่าเด็กทำงานที่นี่มันเหนื่อยเนาะมันหนักเนาะจะบอกทำงานที่นี่มันไม่ค่อยสนุกเลยเนาะ มันมาทำงานนะมันบอกทำงานที่นี่ไม่เห็นจะสนุกเลยเคยได้ยินคำนี้ไหม เรียนหนังสือไม่เห็นจะสนุกเลยทำงานไม่เห็นจะสนุกเลยทำไมไม่หนักทำงานมันไม่เห็นจะเก่งขึ้นเลย ทำงานมันไม่เห็นผมจะมีความพัฒนาขึ้นเลยเด็กส่วนใหญ่จะบอกทำงานแล้วไม่เห็นจะสนุกเลย ท้าทายไหมฮะ คำพวกนี้มันเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ เกิดจากการเลี้ยงดูครับเกิดจากสังคมที่เราเป็นคนพยายามให้เด็กของเราเนี่ยมีความสามารถน้อยที่สุดในการมีชีวิตอยู่ครับ งั้นนี่คือผลผลิตที่เราได้มาในที่ทำงานที่ทำงานถึงไม่ต้องมาบ่นแล้วนะ เด็กสมัยนี้เนี่ยไม่เห็นจบปริญญาตรีมาทำงานไม่เห็นมีอะไรเลยก็พ่อแม่ไม่ให้อะไรมาครับครูก็เลยไม่ต้องให้ต่อครับ พอมาอยู่ที่ทำงานใครต้องให้ต่อครับก็เถ้าแก่ไงครับเจ้าของไงฮะเลยต้องให้ต่อนี่คือคนที่มันเข้ามารุ่นต่อไปไง นั่นองค์กรต้องเริ่มเข้าใจตรงนี้แล้วเริ่มออกแบบว่ายังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันนั่นต้องอยู่ได้ไหมแตกต่างและต้องเริ่มเข้ากระบวนการเป็นมืออาชีพนะมืออาชีพคือการใช้เหตุผลนะ ผมจะยกตัวอย่างนักฟุตบอลที่จะชกกันเนี่ยในต่างประเทศเห็นป่ะสุดท้ายบางทีมันเอาหน้าอกชนกันไหมหรือมันเอาไหล่ชนกันเห็นป่ะ นั่นคือการปลดปล่อยเท่านั้นแหละครับแต่มันจะชกกันได้ไหมไม่ได้หรอกครับเพราะมันรู้ฮะ ถ้าชกเมื่อไหร่อ่ะมันพังทั้งคู่ นั่นสิ่งที่ต้องทำคืออะไรครับแค่ปลดปล่อยความกดดันแค่นั้นแหละ แสดงกิริยาทางร่างกายเนี่ยมันคือกระบวนการหนึ่งของการใช้เหตุผลมากกว่าอำนาจแทนที่จะมือชกไปเลยเนี่ยกลับใช้สมองคิดไงไม่ชกดีกว่าเอาไหล่ชนนะให้มันรู้ว่าเราโกรธแค่นั้นจบ นี่คือกระบวนการที่น่าสนใจว่าวันหนึ่งเราต้องไปให้ถึงนะ เพราะคนมันต่างกัน แล้วความเป็นมืออาชีพเนี่ย ความรับผิดชอบมันเยอะขึ้น ก็ต้องใช้เหตุผลมากขึ้นแล้วมากไปกว่านั้นคือโลกในอนาคตสามคำนี้มาแน่นอนครับคำแรกมนุษย์ต้องเป็นทุนครับ มนุษย์ต้องพัฒนาได้ไม่หยุดยั้งครับเขาเรียกทุนมนุษย์สอง ผลของการเป็นทุนมนุษย์คือต้องสามารถสร้างผลผลิตที่มากขึ้นเรื่อยๆได้ พัฒนาผลผลิตวิธีการทำงานมากขึ้นเรื่อยๆได้เพราะเราต้องการ productivity by creative ครับ สาม ต้องสร้างคนสร้างองค์กรสร้างผลิตภัณฑ์สร้างอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แล้วตอบโจทย์ว่าทั้งหมดที่เราทำเนี่ย เราอยู่กับสังคมโลกนี้ได้นะเช่น เราเป็นองค์กรเขียว กรีนไง รักษาสิ่งแวดล้อมเราเป็นองค์กรไว้ไงองค์กรคนดี นะเราเป็นองค์กรเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวจะมีทุกสีเลยทุกองค์กรอ่ะ กลายสุดท้ายจะกลายเป็นองค์กรที่อะไรหลากหลายสีอ่ะ ก็คืออะไรฮะดีไม่พอ ต้องเก่งด้วยเก่งไม่พอต้องอะไรครับ รับผิดชอบต่อสังคมด้วย ต้องรับผิดชอบต่อโลกใบนี้ รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเต็มไปหมดเลยนี่คือสิ่งที่จะเป็นโจทย์มาบังคับให้องค์กรต้องเดินต่อมาอีกเรื่องนึงสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงสู่ความสุขมันคืออะไรครับมันคือการที่วันนี้เนี่ยเรามาชวนกันนะฮะ ว่าเราจะปรับตัวในโลกที่เปลี่ยนแปลงยังไง ดูภาพนี้ดีๆนะ นี่เป็นเทคนิคเลยนะ ในการอยู่ได้ในอนาคตนะ หนึ่งพวกเราเนี่ยคือลิงสองตัวนี้ หิมะเนี่ยคือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือการเมืองเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม สิ่งสำคัญมันอยู่นี้ การปรับตัว เราต้องรู้จักการปรับตัวเพราะมันคือเครื่องมือของการอยู่รอดของมนุษย์ ปรับตัวแรกเนี่ย ทุกคนช่วยกัน ปรับตัวที่สองคนที่แข็งแรงกว่าต้องช่วยคนที่อ่อนแอกว่า ปรับตัวที่สามต้องเริ่มหาความรู้ใหม่ๆความคิดใหม่ๆความคิดสร้างสรรค์มาทำให้กระบวนการการปรับตัวเนี่ยมันอยู่ง่ายขึ้น ลิงฝูงนี่เนี่ยหิมะมันตกเนี่ยมันหนาววันหนึ่งมันเจอบ่อน้ำพุบ่อน้ำร้อนเนี่ยมันเรียนรู้ที่อยู่กับบ่อน้ำร้อน อยู่ดีมันไม่ได้เรียนรู้นะครับมันใช้สมองจริงไหม สุดท้ายเนี่ยมันก็สบายขึ้นไง นั่นเห็นว่ากระบวนการปรับตัวมีตั้งแต่การปรับตัวแบบธรรมดา การปรับตัวแบบคนที่แข็งแรงกว่าช่วยคนอ่อนแอกว่าการปรับตัวแบบอะไรครับ พัฒนาความรู้ความสามารถไงหาความรู้ใหม่ๆมาพัฒนาตัวเองแล้วคุณจะเข้าสู่โหมดใหม่ครับ อยู่รอดครับก็คืออยู่สบายขึ้น แล้วคุณจะเจอความยั่งยืนครับมีความสุข นี่คือเครื่องมือในการอยู่รอดในโลกอนาคตเลยนะต้องปรับตัวให้ได้แล้วปรับตัวคุณต้องไม่ทิ้งคนที่อ่อนแอกว่าสำคัญยังไงฮะจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังนะ มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยที่อยู่มาได้เป็นล้านๆเป็นหลายๆหลายๆหมื่นปีแสนปีเนี่ยนะก่อนหน้านี้มีมนุษย์อยู่ 2,000 นะ ลิงเนี่ยเขาเรียกมนุษย์ลิงเนี่ยมีอยู่ 2,000 โฮโมซาเปียนคือพวกเรานะที่ตอนนี้มีอยู่ 7,000 ล้านกว่า 7,000 กว่าล้านคนทั้งโลกนะกับอีกกลุ่มนึงเขาเรียกนีแอนเดอร์ทัล จริงๆแล้วในความเป็นจริงคือนีแอนเดอร์ทัลเนี่ยเก่งกว่าพวกเรา ตัวใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าฉลาดกว่าแต่นีแอนเดอร์ทัลไม่มีอะไรรู้ไหมฮะ ศีลธรรม นีแอนเดอร์ทัลจะเป็นกลุ่มที่ฆ่าทิ้งคนที่อ่อนแอกว่า งั้นพัฒนาการของลิงสองฝูงคือฝูงหนึ่งเป็นโฮโมซาเปียนเนี่ยอยู่ด้วยกันอยู่รวมกันเป็นฝูง คนที่แข็งแรงจะช่วยคนที่อ่อนแอกว่าคนที่เป็นผู้หญิงจะต้องดูแลลูกคนที่เป็นผู้ชายจะต้องดูแลลูกและเมีย นี่คือสังคมของโฮโมซาเปียนนะแต่นีแอนเดอร์ทัลไม่ใช่ นีแอนเดอร์ทัลเป็นสังคมแบบสัตว์ สัตว์ก็คือว่าอะไรตัวที่แข็งแรงกว่าจะฆ่าตัวที่อ่อนแอกว่าแม้กระทั่งเป็นคนที่เป็นพวกเดียวกัน งั้นสุดท้ายนีแอนเดอร์ทัลภายในไม่กี่หมื่นปีมันก็หายไปจากโลก และไอโฮโมซาเปียนมันก็เพิ่มขึ้นโดยเรื่อยๆเพราะอะไรมันอยู่รวมฝูงไง มันช่วยเหลือเกื้อกูลกันไงแล้วมันเข้าสู่โหมดนี้ความสุข เห็นภาพเลยไหม แล้วทั้งหมดที่ผมพูดมาผมเริ่มบอกว่าเวลาเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยที่ผมเล่าอะไรมาเยอะแยะเนี่ยอย่ากลัวเพราะคนส่วนใหญ่เมื่อเกิดจากความเปลี่ยนแปลงมักจะกลัวมากกว่ากล้าเขาเรียกปรากฏการณ์ห้องมืด มันเกิดยังไงฮะเราจะมักจินตนาการไปในทางเลวร้ายเสมอไง เช่นห้องนี้เนี่ยไม่เคยมาเนี่ยถ้าปิดไฟหมดเนี่ยไม่กล้าเข้า หนึ่งไม่รู้ข้างในมีอะไร ต่อให้เขียนข้างหน้าว่าห้องประชุมถ้าเรามีองค์ความรู้ปุ๊บเราจะบอกห้องประชุมควรมีอะไรเห็นป่ะภาพคนละภาพเลยไหมเราจะจินตนาการได้งั้นการจินตนาการเนี่ยมันจะไม่เกิดถ้าคุณไม่มีคำนี้ฮะความรู้ งั้นในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะคุณจะต้องสร้างเลยฮะเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้าด้วยความรู้คือต้องหาความรู้ใหม่ๆหาความคิดใหม่ๆมาทำให้คุณเห็นภาพใหม่ๆและภาพใหม่ๆจะดึงคุณให้สามารถไปอยู่กับโลกอนาคตได้และอยู่กับความเปลี่ยนแปลงได้จริงไหมฮะ เหมือนกันนะผมว่าตั๋วเครื่องบินให้คนสองคนนะ ไปอเมริกาเนี่ยนะทำวีซ่าให้พร้อมเลยนะ มีคนหนึ่งขอไปกับมีคนหนึ่งไม่ไป คนที่ไม่ไปมีความอะไรฮะกลัว ต่อให้ฟรีก็ไม่ไปเพราะไม่รู้จะไปอยู่รอดแต่อีกคนหนึ่งบอกนั่นคืออนาคตโอกาสขอไปไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าเลยครับตายอยู่ที่นี่ งั้นคนในโลกแห่งความจริงมีคนสองคนนี้เสมอจริงไหมคนที่ใช้โอกาสเป็นกับคนที่ไม่ยอมเอาโอกาส แล้วคนสองคนเนี่ยถ้าองค์กรไหนมีไอ้คนแรกเยอะเท่าไหร่เนี่ยก็ไปเร็วเท่านั้นนะครับ งั้นคนไหนเนี่ยในองค์กรเนี่ยมีคนที่แบบที่สองเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะอยู่รอดเร็วขึ้นและเติบโตเร็วขึ้นอันนี้เป็นความจริงเลยนะฮะองค์กรที่มีคนคิดต่างกันน่ะ แล้วคิดต่างของเขาเนี่ยคนหนึ่งคิดให้องค์กรเจริญกับองค์กรทำให้องค์กรล่มจม งั้นเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้าด้วยความรู้ก็คือการเปลี่ยนแปลงครับ เปลี่ยนแปลงทัศนคติเลยต่อมาฮะจะเปลี่ยนแปลงได้ต้องทำให้คนในองค์กรรู้สึกครับ หัวใจของการเปลี่ยนแปลงของจอห์นพีคอปเตอร์นะอันนี้ใช้ฝรั่งหน่อยนะเขาบอกเห็นไม่พอ จับต้องไม่พอสัมผัสไม่พอต้องรู้สึก ต้องรู้สึก แล้วเปลี่ยนความรู้สึกให้เป็นการกระทำใหม่ครับ เหมือนกันครับ เราไม่เคยเชื่อเรื่องน้ำท่วม เราไม่เห็น เราไม่เคยสัมผัส เราก็อาจจะรู้นิดๆหน่อยๆเราก็คิดว่าน้ำท่วมไม่เยอะจริงไหมฮะ แต่พอเราสัมผัสการเป็นผู้อพยพหรือผู้ประสบภัยนี่เป็นไงฮะความรู้สึกเปลี่ยนไหม ความคิดเปลี่ยนไหม คนที่ไม่เคยห่อรถอ่ะแล้วไปห่อรถอ่ะ กับหลังจากรู้ว่าห่อรถแล้วเป็นยังไงเนี่ยห่อไปแล้วเหรอ นี่นะนี่คือเห็นไหมนี่คือการเรียนรู้ไงใช่ไหมฮะคุณก็จะคิดความคิดเปลี่ยนไหม วันนี้ใครยังจะห่อรถไหมถ้าฝนถ้าน้ำมาเนี่ย ยังจะเหลืออยู่ไหม เอาตัวอย่างการห่อรถเนี่ย ห่อต่อให้น้ำไม่ท่วมข้างในก็ไปไหมครับ ก็เชื้อรามันขึ้นไงนี่คือองค์ความรู้ไงฮะ ฉะนั้นเรามีความรู้ใหม่แล้วว่าเราจะไม่การห่อรถอีกแล้วเอารถหนีน้ำดีกว่าจริงไหมฮะฉะนั้นนี่ฮะเข้าสู่กระบวนการเห็นแล้วรู้สึกแล้วเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญไปกว่านั้นคือต้องรู้จัก Copy ครับ Copy หมายความว่าไงฮะ Copy มีอยู่สองแบบนะ Copy ตามที่เขาทำกับ Copy ความการที่เขาคิด คนที่จะเก่งคือต้อง Copy ทั้งสองอย่างครับเขาคิดอะไรแล้วเขาทำยังไง ประเทศที่ประสบความสำเร็จในการเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาในโลกนี้นะรู้แล้วแต่มาจากคำว่าเสียดีครับ ญี่ปุ่นคือตัวอย่างอันดับหนึ่ง ต่อมาคือพวกอะไรฮะเกาหลีใต้ฮ่องกงไต้หวัน และปัจจุบันคือจีน หมายความว่าไงฮะ จีนอยากรู้ว่า รถยนต์คันหนึ่งทำยังไง จีนก็ต้องไปหารู้วิธีการทำรถยนต์ไหม แล้วต้องรู้ไปแม้กระทั่งว่าไอ้ความรู้ทางโลหะวิทยาคืออะไร เพื่อจีนจะสามารถสร้างรถยนต์ที่ได้มาตรฐานเดียวกับอะไรครับ Volkswagen นี่คือการเรียนรู้ไงคือถ้าคุณจะ copy เนี่ยคุณต้อง copy ไปถึงอะไรฮะรากของความคิดของเขาเลย อย่าไป copy แค่รูปแบบเพราะสุดท้ายคุณจะได้อะไรครับรูปแบบซ้ำๆซึ่งเดี๋ยวจะบอกสำคัญยังไง ฉะนั้นนี่คือเครื่องมือตัวหนึ่งนะในการพัฒนาองค์กรนะต้องรู้จัก copy สิ่งที่ดีๆของคนอื่นแต่การ copy เนี่ยต้อง copy สองอย่างพร้อมกันครับวิธีคิดกับวิธีทำครับ เพื่อจะเกิดอะไรครับวิธีทำใหม่ๆไงกับวิธีคิดใหม่ๆที่เราไปเรียนรู้ต่อยอดจากเขาไงฮะ งั้นกระบวนการคิด มันจะนำไปสู่นี่ครับ การยอมรับ สิ่งที่มันมีอยู่จริงวันนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกำลังมาชวนพวกเราว่าคุณเป็นใครคนข้างนอกหรือคนข้างใน หมายความว่าไงฮะน้องผู้หญิงคนนี้ฝรั่งคนนี้นะเขาเป็นอะไรฮะเป็นโรคบูลิเมีย โรคที่กินอะไรแล้วรู้สึกผิด เพราะมีความเชื่อกินแล้วจะอ้วน ฉะนั้นทำไมเขาถึงเชื่อว่ากินแล้วจะอ้วนนะครับ เพราะเขามีภาพหนึ่งของตัวเองตอนอ้วนแล้วเขาเกลียดภาพนี้มากแล้วภาพนี้มันก็ไปอยู่ในอะไรฮะ สมองเขาเลยแล้วมันฝัง memory นี้ไปจนเขาตายอ่ะ พวกนี้จะตายในอายุสั้นๆนะฮะแล้วตายด้วยโรคเดียวครับขาดสารอาหารตาย เพราะอะไรกินเสร็จแล้วต้องอาเจียนไง แต่ตอนกินกินเยอะเลยนะแต่พอกินเสร็จแล้วรู้สึกผิด เพราะเดี๋ยวจะอ้วนก็เลยต้องไปอาเจียนเขาจะไม่เคยเห็นภาพจริงของเขาคือตัวนี้เลยครับ ทุกครั้งที่เขาส่องกระจกหรือมีกระจกเขาก็จะเห็นภาพคนนี้ตลอดเลยเหมือนคนเป็นโรคจิตไง เพราะมันคือโรคจิตนะฮะ โรคพวกนี้เป็นโรคจิตและหลายๆองค์กรวันนี้ก็เป็นโรคจิตแบบนี้นะ คือไม่เห็นตัวเองจริงๆหรอกเห็นแต่ตัวเองแบบนี้ตลอดเลย ฉันดีนะฉันยังอยู่นะฉันยังเจ๋งอยู่นะไม่มีใครมาแข่งกับฉันหรอกคนของฉันยังดีอยู่เลยแต่ความเป็นจริงคุณเป็นคนนี้ครับ และเนี่ยคือที่ผมบอกไงว่าองค์กรมันพังเพราะแบบนี้แหละครับ เพราะไม่เคยกล้าวัดตัวเองไง นั่นวันนี้เนี่ยองค์กรแห่งความสุขก็คือการกลับมาวัดตัวเอง คนของคุณพร้อมจริงเปล่า องค์กรของคุณพร้อมจริงเปล่า คุณบอกคุณอยากพาองค์กรไประดับโลกคุณก็เอาคนมาดูว่าคนคุณไประดับโลกได้ไหมถ้าคนของคุณไประดับโลกไม่ได้ความฝันของคุณคือความอะไรฮะก็ความฝันต่อไปไง แต่ถ้าเกิดคุณเอาความเป็นระดับโลกมาปุ๊บเอาคนของคุณมาวัดคนของคุณวันนี้ skill คือความรู้ความสามารถความคิดมันถึงระดับโลกคุณไปถึงแล้วนะ มันไปพร้อมกับ vision ไงไปพร้อมกับวิสัยทัศน์ไง ไม่ใช่ไปพร้อมกับความรู้สึกของอะไรเจ้าของคนเดียวเถ้าแก่บอกเราจะไประดับโลกแต่พนักงานบอกว่า เฮียครับระดับโลกคืออะไรครับ เฮียครับที่เราอยู่เนี่ยระดับโลกยังครับ แล้วถ้ามันมี gap กว้างเท่าไหร่คุณไปไม่ถึงหรอกครับ งั้นนี่ฮะวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องการส่องกระจก เราอยากเป็นคนนี้จริงๆมากกว่าเป็นแค่ความรู้สึก งั้นสิ่งทั้งหมดที่มาคุยกันวันนี้คือเครื่องมือจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสสิ่งคุกคามที่เราเรียกว่า SWOT analysis เนี่ยเอามาใช้กันไหมฮะในการพัฒนาองค์กรเพราะถ้าเมื่อไหร่เอาไอ้เครื่องมือพวกนี้มาใช้ในการพัฒนาองค์กรคุณจะเริ่มเห็นนี้ฮะ อะไรที่คน จะรักองค์กร อะไรที่องค์กรจะทำให้คนรัก เห็นไหม เริ่มสะท้อนกันแล้วไงไม่ใช่ว่าผมให้เยอะแล้วนะทำไมไม่เห็นรักผมเลยเขาอาจจะไม่ต้องการอะไรจริงก็ได้จริงไหมฮะ แต่ถ้าเราให้ถามว่าแล้วคุณอยากจะได้อะไรเนี่ย คนละเรื่องในความรู้สึกของคนที่ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการกับได้ในสิ่งที่ตัวเองไม่ต้องการจริงไหมครับ ไอ้นี่เป็นเรื่องที่ท้าทายพวกเรามากเลยนะเรามักจะให้ของที่เขาไม่ต้องการมากกว่าเขาต้องการ แต่เราคิดว่ามันดี เหตุผลเพราะอะไรครับ เพราะเราเชื่อว่ามันดี เรามีความเข้าใจของเราว่ามันดีแต่ในความเป็นจริงเขาอาจจะเชื่อว่าไม่ดีก็ได้จริงไหมฮะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการคือควรจะให้ในสิ่งที่เขาอยากได้แล้วควรจะให้ในสิ่งที่เขาควรจะได้อย่างมีเหตุผล ก็คือต้องให้เหตุผลประกอบจริงไหมมันก็ลูกอ่ะต้องไปเรียนหนังสือนะลูกถ้าหนูไปเรียนหนังสือนะอนาคตหนูจะได้ มีอนาคตที่ดีนะมีการศึกษาที่ดีมีครอบครัวที่ดีมีรายได้ที่ดีมีฐานะหน้าที่การงานที่ดีนะอันนี้ก็เรากำลังพูดเรื่องเหตุผลไหมฮะ แต่ถ้าเกิดไปบอกว่าลูกหนูต้องเรียนหนังสือนะถ้าเกิดหนูไม่เรียนหนังสือนะเดี๋ยวหนูจะไม่มีกินไม่มีอะไรนะเด็กมันคิดอีกแบบนึงก็ทุกวันนี้ยังกินอยู่สบายเลยเนี่ย ใครหายกินครับ ก็พ่อแม่จริงไหมฮะงั้นเด็กมันไม่เห็นภาพอ่ะ เหมือนกันครับคนในองค์กรนะต้องหาเหตุผลที่ดีฮะในการอยู่รวมกันในการสร้างปฏิสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์ร่วมกันครับงั้นคนรักองค์กรทำยังไงอ่ะองค์กรรัก